ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในรอบหลายเดือนแต่ว่าวันนี้ ผมมีของเล่น สมัยโบราณมาหรือว่าของเล่นในตำนานนั่นเองซึ่ง วันเนี้ยผมจะเอามาให้ HaRis ลองเล่นดูนะไม่รู้ว่าเขาจะเคยเล่นหรือว่าจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นของเล่นที่ชื่อว่าเนี่ยครับเจโร่ร็อคนะครับผมซึ่งถ้าเป็นย้อนไปเมื่อสักประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย มันจะแถมหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นแรกซื้อมาในรองเท้านักเรียนของยี่ห้อบาจาหรือยี่ห้ออะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่าเมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันฮิตมากๆนะครับซึ่งราคาเนี่ยที่หัวป้ายมันติดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองนะเพื่อนๆเห็นไหมแต่ว่าผมซื้อใน Shopee มาสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ก็เข้าใจอะครับเพราะว่าของมันหายากแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไปให้ HaRis ลองเล่นดูไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวก่อนแรกเลยเราต้องไปตามหาตัวก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหา HaRis กันเตงลูกอยู่ไหนอะ
น่าจะอยู่ข้างบนนะ
อยู่ข้างบนเหรอเล่นเกมโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหา HaRis ข้างบนกันนะครับผมน่าจะอยู่ในห้องทำงานของผมหรือว่าห้องเล่นเกมนั่นเองนะครับ โอเค นั่นไงอยู่นี่นี่เอง HaRis
ฮะ มีอะไรเหรอ
ป๋ามีของเล่นอันใหม่มาสนใจเปล่า
แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเล่นเกมก่อน
หนูหันมาดูก่อนดีเนี่ยหนูต้องไม่เคยเห็น
มันของเล่นเหรอ
ใช่ป๋าสั่งมาหนู stop ก่อนมาลองดูก่อน
มันไม่เหมือนของเล่นเลยอ่ะ
ใช่ของเล่นอ่ะหนูรู้เปล่าว่ามันเล่นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันอ่านว่าอะไร
อ่านว่าเจโร่ล็อก
หนูเคยเห็นปะ
ไม่เคยเห็น
เออแล้วหนูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
เล่นเกมมาฮีโร่อยู่
อ๋อหนูลองแกะ แกะได้เปล่า
แกะได้
ค่อยๆแกะอ่ะค่อยๆแกะลองแกะดู แล้วหนูรู้วิธีเล่นยังไงว่าเล่นแบบไหน
น่าจะเอาไว้คล้องคอเล่นนะ
เอ้ย ไม่ใช่อ่ะหนูหนูแกะออกมาก่อนนะแล้วหนูลองดูก่อนว่ามันต้องเล่นแบบไหนเดี๋ยวป๋าบอกว่ามันต้องเล่นแบบไหน
เอ่อ
อ่ะหนูดูตัวอย่างดูในปกซิในปกเขามีว่ายังไง ไหน ในปกเขาเล่นแบบไหน อ่ะหนูว่ามันเล่นแบบไหนอะลูกเนี่ยดูด้านหลัง อ่ะหนูถือดูเองดูด้านหลัง
อ๋อ รู้ละ
อ่ะหนูลองดูหนูทำเป็นเปล่า
ง่าย
ไหนไหนง่ายๆเอ้าเอ้า
ๆเอาไม่
ใช่เปล่ามันเล่นยังไง ไหนในอ่ะอ่ะหนูลองดู
ไหนนี่
เขาให้ทำแบบไหน่
เอ อ ให้หมุนตรงห่วงห่วงแล้วก็พอมันหมุนไปแล้วก็ให้เราเอามือหมุนอย่างนี้
ใช่เหรอ
ในป้ายมันเขียนอย่างนี้นี่
ใช่ในป้ายเห็นแบบนี้อ่ะงั้นหนูลองดูอ่ะ
ฮะ
ลองดูเอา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  <laughs> ใช่เหรอเอาไว้คล้องคอเปล่า
ก็อาจจะใช่เป็นสร้อยคอ
อ๋อเป็นสร้อยคอ
เก๋ๆ
<laughs> วันนี้มาแต่ป๋าเล่นให้ดู
อืม
นี่เดี๋ยวป๋าจะลองเล่นให้หนูดูแล้วหนูลองทำตามดูรู้ป่ะ
โอเค
เวลาเล่นนะให้หนูเอาฝ่ามือหรือว่าเอาปลายนิ้วได้แต่ว่าเอาฝ่ามือดีกว่าเนี่ยหนูดูเห็นไหมเขาจะมีบอกอยู่เห็นไหมให้หนูเอาฝ่ามือนะ ตีเขาเรียกว่าอะไรตีให้แบบฉลับฉลับนะเราต้องตีแบบฉลับนะครับเพื่อนๆมันถึงจะหมุนแต่ว่าต้องลองดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เล่นกันโอ้โหนานมากโอเคเดี๋ยวผมจะลองคร่าวๆดูก่อนนะอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยนี่นะลูกตีฉลับข้างๆนะดูนะ
อ๋อ
นี่เอ้าเอาใหม่เอาใหม่ขอขอขออีกทีขออีกที นี่ไงนี่เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นี่เพื่อนๆลองดูใกล้ๆครับ
โอ้ ห้าอันเลย
มันจะหมุนมันจะแบบว่าเนี่ยมันก็จะเล่นประมาณเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวของมันนะครับเพื่อนๆมันจะเล่นท่าได้ด้วยนะ เล่นท่าก็คือว่าหมุนกลับหลังนะเดี๋ยวผมจะลองทำดูไม่แน่ใจว่ายังจำท่าได้อยู่หรือเปล่าอ้าว
อ้าว
<laughs> โอเคเดี๋ยวหนูลองดูมั่งอ่ะทำแบบเมื่อกี้เลยทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหนูลองดูครับก่อน
โอเค
อ่ะเดี๋ยวต่อไปหนูมาลองทำดูนะเหมือนที่ป๋าทำเมื่อกี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะหนูลองหมุนดูค่อยๆหมุน <laughs> เป็นไรลูก
มันไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนโดนลมใช่ไหมอ่ะค่อยพอพอหนูตีแล้วปุ๊บพอพอตีโดนห่วงแล้วหนูรีบหมุนเลยนะอ่ะลองดูลูก
ใช่ โอเค โอ้เจ็บมือ
เอาไว้นะ
เจ็บมือ
เจ็บมืออ่ะลองดูลองดูแล้ว ข้างๆหนูตีให้มันฉลับอ่ะลองดู ปึ๊บแอว
โอ้
<laughs> ทำไมมันเล่นยากเหรอลูก
มันตรงมันตรงนี้มันไม่หมุนอ่ะ
หนูต้องตีให้โดนข้างๆหนูต้องฉลับดูแต่ว่าถ้าคนไม่เคยเล่นนะครับเพื่อนๆมันก็จะเล่นยากนิดหน่อยซึ่งผมมั่นใจเลยอ้าวนั่นๆเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าเด็กสมัยเนี้ยไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยเล่นแน่นอนครับ นั่นแหละนั่นนั่นเกือบได้แล้วลูกประมาณนั้นประมาณนั้น
โอ้ หมุนไม่ไป
แล้วก็ตกลงเป็นไงหนูทำได้ไหม
ทำไม่ได้เลย
มันทำไมอะลูก
มันมันไม่ฉลับแล้วคือพอฉลับแล้วมันมันหมุนไม่ไปอ่ะหมุนไม่ทัน
หมุนไม่ทันนะ ไม่ใช่จริงๆเพื่อนๆมันต้องมีจังหวะของมันด้วยนะไม่ใช่ว่าพอเราตีโดนปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะแล้วมันจะเล่นได้เลยนะมันต้องมีจังหวะของมันใช่ไหมลูก
ใช่
แต่ว่ามันก็เป็นของเล่นชนิดนึงนะครับที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็น rare item หรือว่าเป็นของเล่นในตำนานนั่นเองนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เห็นมันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบปีนะผมไม่เคย นานนะแต่หนูไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยแม้แต่ครั้งหนึ่งเลย
เพราะว่าจริงๆมันจะมีของเล่นหลายอย่างนะสมัยก่อนที่เวลาเราซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนหรือว่าซื้อเครื่องนักเรียนที่เขาแถมมานะลูกนะเอ๊ะหนูไม่น่าจะเคยเห็นสิน่าตัวเองนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
เพราะว่า
ของแถม
ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ซื้อมาลองเล่นดูนะครับผมก็อยากย้อนอดีตย้อนวันวานด้วยก็เป็นว่าลูกชายผมหรือว่า HaRis ยังเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องลองให้เขาลองลองดูอีกนิดนึงนะครับว่าจะเล่นได้ไหมโอเคครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ